อัปเดตค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะบอกเลยว่าเคสพี่บุญยืนเนี่ยเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมนะคะในส่วนของหน้าผากจมูกแล้วก็มีการดึงหน้าร่วมด้วยคุณผู้ชมคะหลังจากนี้นะคะบอกเลยว่าลดอายุไปมากกว่า10 ปีเลยและที่สำคัญนะคะความสวยต้องไม่หยุดนิ่งวันนี้กลับมาเติมในส่วนของฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนะใครที่อยากเห็นแล้วใครที่อยากชมแล้วใครที่ดูไลฟ์สดจากทาง S45 Clinic อยู่ตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วช่วยกันกดหัวใจรัวๆแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นว่าการทำศัลยกรรมที่ S45 Clinic ของเรานอกจากคุณจะได้ความสวยแล้วในเรื่องของการลดอายุเป็นเรื่องสำคัญมากๆไม่ว่าผู้หญิงจะอายุเท่าไหร่เราก็สามารถนะคะมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองได้และเคสพี่บุญยืนเนี่ยบอกเลยว่าขออนุญาตขึ้นรูปแบบนี้ให้เห็นแบบนี้นะคะในส่วนของรูปก่อนที่เข้ามาผ่าตัดนะคะแก้ไขจมูกนะคะหรือว่าเสริมหน้าผากหรือว่ามีการผ่าตัดดึงหน้าที่ S45 จะได้เห็นว่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้คือใบหน้าเดิมอันนี้คือปัญหาเดิมก่อนที่ทำการผ่าตัดเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแล้วนะคะว่าหลังผ่าตัดเป็นยังไงคุณผู้ชมใครอยากเห็นขอด้านเลขหนึ่งนะใครอยากชมขอกดเลขหนึ่งเข้ามารัวๆแล้วอย่าลืมหัวใจค่ะน้องข้าวขอหัวใจรัวๆจะได้ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอและก็พี่บุญยืนด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้ว นี่เลยสวัสดีค่ะพี่บุญยื
สวัสดีค่ะ
น โอ้โหสวยมากเลยอันนี้ขออนุญาตชมก่อนเลยนะก่อนที่จะถามตอนนี้คนทักเยอะไหมคะพี่บุญยืนค่ะว่าหน้าเปลี่ยน
ทักเยอะมากค่ะ
เนาะ
จ้ะ
เพื่อนๆทักว่าหน้าเด็กไหม
บอกว่าจำไม่ได้เลยผิดไปคนละคนเลย
เปลี่ยนเป็นคนละคนของจริงแล้วเป็น
ใช่
feel ดูบาร์บี้ไปเลยคุณผู้ชมอันนี้นะจมูกกับคุณหมอบิ๊กดึงหน้ากับคุณหมอแมนเสริมหน้าผากกับคุณหมอเชที่ S45 Clinic และวันนี้นะคะนอกจากจะมีการมาเอาแม็กออกจาก แผล นะคะที่ทำการเสริมหน้าผากไปพี่บุญยืนวันนี้ฉีดอะไรไปบ้างตรงไหนส่วนไหนบ้าง
ก็ หน้าผากแล้วก็
เป็นโบท็อก
ใช่ก็
แล้วก็ฟิลเลอร์ใต้ตา
ฟิลเลอร์แล้วก็
แล้วก็ฟิลเลอร์ปากนะคะวันนี้เพิ่งจะทำหน้าผากไปกี่วันพี่บุญยืน
ใช่ค่ะ 10 วัน
10 วัน 10 วันตอนนี้อาการยุบบวมคือดีขึ้นมากๆเลย บวมเยอะไหมในวันแรกๆค่ะพี่บุญยืนค่ะ
ไม่บวม
ไม่บวมเลยไม่บวมเลยจริงอะ
ไม่จริงจริงนิดเดียว
บวมนิดเดียวอัน่นี้คือติดใจที่
ใช
S45 Clinic แล้วหรือยังคะเนี่ย
ติดใจมากเลย
ติดใจมากเลย
ใช่
ทั้งจมูกทั้งหน้าผากทั้งดึงหน้าเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละหัตถการนะพี่บุญยืนก่อนหน้านี้พี่บุญยืนเคยทำจมูกมาแล้วกี่รอบ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวและเทคนิคที่ใช้ก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็นโอเพ่น
กระดูกหลังหูค่ะ
มีกระดูกหลังหูแล้วก็มีกอทิกด้วย
ใช่ค่ะ
ทรงจมูกเนี่ยปลายงุ้มและทรงจมูกดูคดๆเนาะพี่บุญยืนเนาะ
ใช่
ปลายเนี่ยไม่พุ่งขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมีปัญหาในเรื่องของปลายจมูกที่งุ้มลงแบบนี้เวลามองทางด้านข้างเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะและสันจมูกเดิมเนี่ยดูสูงเชื่อมตั้งแต่นะคะหน้าผากมากเกินไป อาจจะทำให้หน้าดูดุอาจจะทำให้หน้าดูแข็งแต่ตอนนี้หลังแก้จมูกกับคุณหมอบิ๊กที่ S45 Clinic ใช้เทคนิคกระดูกซี่โครงคุณผู้ชมได้ทรงจมูกที่มีความ slope โค้งรับกับหน้าผากและในส่วนของการดึงหน้าบอกเลยว่าพี่บุญยืนมีแต่คนไม่รู้เลยว่าดึงหน้ามาเพราะว่าแผลไม่มีให้เห็น นี่ชี้ให้ดูเลยว่าแผลดึงหน้าอยู่ตรงไหน
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีไม่มีเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
แผลไม่มีให้เห็นเลยอะ
ใช่
กังวลไหมแอบกังวลใจไหมคะพี่บุญยืนช่วงแรกๆเนี่ยอุ้ยจะเห็นรอยแผลผ่าตัดชัดไหมกลัวอะไร
ไม่อะค่ะเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าใช่
อ่ะ เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าแผลเนี่ยคือมันดีมาก
ใช่ใช่ค่ะ
แผลคือเลิศมากตอนนี้พอแผลหายจมูกกับดึงหน้าประมาณ6 เดือนแล้วเนาะ
ตุลา25 ตุลา
ประมาณนั้นนะคะก็แผลเรียบแผลหายจมูกก็เริ่มเข้าที่ละอ่ะแล้วทีนี้หน้าผากเพิ่งจะเสริมได้แค่10 วันคุณผู้ชม10 วันพี่บุญยืนหันด้านข้างให้น้องข้าวหน่อยได้ไหมคะนี่ความโหนกคุณผู้ชมความโหนกความนูนความโค้งรับกับหน้าผากความโค้งรับกับจมูกนะคะหน้าผากแบบนี้พี่บุญยืนนะคะทำจากเทคนิคนะคะแบบ Fit Me เลยนะคะเป็น 4D CT Fit นะคะบอกเลยว่าหน้าผากตัวนี้หล่อขึ้นมาเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะแผลหน้าผากดีไหมพี่บุญยืน
ไม่มีแผลเลยค่ะ
ไม่มีแผลเลยเนาะ
ใช่
มองแทบไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยไม่มีเลยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็ไม่เนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่มี
โอ้จริงอะ มองไม่เห็นเลยอ่ะพยาบาลมานี่หน่อยพยาบาลที่ทำแผลพี่บุญยืนเมื่อกี้หรือว่ายังไง
อ๋อน้องคนนั้นอ๋อไม่เป็นไร
อ่ะ มาชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมขออนุญาตนะคะพี่บุญยืนค่ะ
ใช่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อนี่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่บุญยืน
ฝั่งนู้นก็
ฝั่งนี้ก็ไม่มีนิดนึงนี่นิดเดียวขอฝั่งตรงที่ใส่ซิลิโคนหน่อยได้ไหม เนี่ยแผลมองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากแผลเล็กมาก
ไม่มีรอย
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 จัดผมให้พี่บุญยืนดีๆเลยพยาบาลจัดให้ดีๆเลยนะคะแหวกผมพี่บุญยืนเราต้องจัดให้พี่บุญยืนดีๆแผลคือไม่มีรอยแผลคือสวยมากและตำแหน่งที่คุณหมอเชเนี่ยลงตำแหน่งแผลผ่าตัดนะคะเสริมหน้าผากเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณหมอเชจะมีการเลือกลงตำแหน่งที่เหมาะสมเพราะว่าคุณหมอเชวันนั้นมีการถามพี่บุญยืนใช่ไหมให้แหวกผมตรงไหนครับหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วคุณหมอก็หลบตำแหน่งแผลให้แล้วตำแหน่งแผลเนี่ยเวลาคุณหมอเชลงแผลผ่าตัดคุณหมอจะลงเป็นรูปฟันปลาเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะไม่ให้ไปตัดผ่านในส่วนของรากผมหลายๆคนเคยเห็นข่าวหลายๆคนเคยนะคะแอบกังวลใจว่าการเสริมหน้าผากเนี่ยจะทำให้นะคะผมร่วงผมหล่นผมบริเวณตรงผ่าตัดไม่ขึ้นหรือว่าแหว่งไปแต่ตรงนี้ตัดปัญหาทิ้งไปได้เลยพี่บุญยืนวันนี้สวยมากเลยอะ ชอบมากเลยอ่ะหน้าดูเด็กลงอ่ะดูลดอายุลงไปเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะ
ก็พี่ตั้ง 53แล้วอะ
ปุ๊บ โอ้ ดูไม่ถึง <laughs> ดูไม่ถึงอายุ53เลยคุณผู้ชมทางบ้านมีคนดูออกไหมว่าพี่บุญยืนอายุ53ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เลยพี่บุญยืนมีเคล็ดลับอะไรดีๆไหมแบบว่าออกกำลังกายบ่อยหรือว่าทานอะไรเป็นประจำไหมทำไมแบบดูสุขภาพดีดูสดใสดูร่าเริงจังเลยค่ะพี่บุญยืน
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลย เหมือนเคล็ดลับพี่บุญยืนน้องข้าวว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนพี่บุญยืนเป็นคนที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขอยากทำอะไรทำทำให้เรามีความสุขเราก็จะได้มีความสุขกับชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้วดูไม่เหมือนอายุ 53 ปีเลยเรายิ่งทำการผ่าตัดศัลยกรรมกับทาง S45 และวันนี้ยิ่งเข้ามา maintenance ผิวเติมเต็มในส่วนที่สึกหรอและเสียหายก็คือเป็นการเติมฟิลเลอร์และมีการเติมเต็มในส่วนของโบท็อกเพื่อทำให้ริ้วรอยตรงนี้หายไปกับทาง S45 คุณผู้ชมใครที่สนใจนะคะทางแผนก skin ของเรานะคะตัวฟิลเลอร์ก็มีราคาโปรโมชั่นอยู่หากสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยและที่สำคัญนะคะหน้าผากก็ดีจมูกก็ปังดึงหน้ากระเปะต้องที่ S45 เนาะพี่บุญยืนเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้หน่อยพี่บุญยืนขาสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆหลายๆท่านที่กำลังคิดตัดสินใจอยากเข้ามาศัลยกรรมที่ S45 Clinic อยู่ตอนนี้
แน่นอนค่ะแบบถูกใจมากที่ S45 ค่ะ
ถูกใจมาก
ค่ะใช่ค่ะแบบติดใจอะค่ะ
happy มาก ติดใจเลย
ใช่ค่ะ
นี่บินมาจากต่างประเทศนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้อยู่ในประเทศเนาะพี่บุญยืนเนาะ
ไม่ค่ะ
ตั้งใจบินมาศัลยกรรมที่ S45 โดยเฉพาะนะคะนี่เห็นไหมมีแต่คนดูไลฟ์สดมีคนบอกว่าสนใจเสริมหน้าผากกับเสริมจมูกเข้ามาได้เลยเนาะพี่บุญยืน
ใช่ ใช่ค่ะ
เข้ามาจัดได้เลย
ใช่
จะได้สวยเหมือนพี่บุญยืน
พี่ตัดสินใจไม่นานดูน้องข้าวไลฟ์สดคิดว่า 2 วัน
อุ้ย 2 วัน
ใช่พี่โทรมาเลย
โดนน้องข้าวตก <laughs>
ใช่โดนน้องเข้า
โดนน้องข้าวล่อซื้อจากไลฟ์สดก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษา
ไม่ปรึกษาโทรมาก่อน
โทรมาก่อน
โทรมาเลยนัดวันบินเลย
นัดวันบินก่อนเลย
ใช่นัดวันบิน
สุดยอดมากก็คืออันนี้พี่บุญยืนน้องข้าวบอกตรงๆเลยนะว่าการที่น้องข้าวสไลด์สดแล้วก็ present ออกไปอย่างเงี้ยเราเห็น product เราเห็นผลงานคุณหมอที่มันจึ้งใจที่มันแบบออกมาแล้วสวยประทับใจแบบนี้น้องข้าวก็แบบไลฟ์สดให้ดูแบบให้เห็นผลงานเนาะ
จ้ะ
เราจะได้แบบจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเราตรงข้าวเชื่อว่าเคสพี่บุญยืนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของหลายๆท่านที่กำลังคิดตัดสินใจอยากเข้ามาทำสวยที่ S45 วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราก็มาอัปเดตกันแล้วในส่วนของความสวยของพี่บุญยืนเนาะคุณผู้ชมเนาะใครที่สนใจอยากศัลยกรรมลดอายุอยากมีใบหน้าที่เด็กและอยากมีจมูกที่สวยหน้าผากที่ปังดึงหน้าให้ดูเป๊ะก็ทักเข้ามาได้เลยทางเพจ S45 Clinic แล้วอีกนิดนึงขอฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถ walk in เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยเพราะว่าคุณหมอแผนก skin นะคะของเราก็เข้าแล้วพี่บุญยืนก็จิ้มไปแล้วฟิลเลอร์ใต้ตาฟิลเลอร์ปากแล้วก็โบท็อกหน้าผากไปเลยจุกๆนะโอเคไลฟ์สดนี้น้องข้าวขออนุญาตจากกันไปก่อนนะคะขอบคุณพี่บุญยืนมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ